เข้า Agoda ติดต่อไม่ได้ค่ะก็
เห็นได้ข่าวว่ามีรางวัลอะไรมาด้วยนี่โควิดเข้าก็เลยต้องรีบกลับ
ก็คือสมัคร AIS Agoda
ได้อะไรจากเขาบ้างแม้แต่เงาบริษัทก็ไม่เคยเห็นวิริยะว่า
เคยบอกนิดนึงไม่ได้อะไรจากเราเลย สวัสดีค่ะ แล้วพบกับช่อง
ไม่มี
มุ้งมิ้งเย้
ไม่
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน
สนามเจริญ
นคร
สุขมงคลจิต
ค่ะ
อ้าวไม่ใช่เจริญเหรอนครเหรอ
สนามเจริญสุขมงคลจิต
ไม่มีเจริญ
อ๋อนั่นแหละช่างแม่งที่จำชื่อไม่ได้
นั่นแหละค่ะ
เอามาทำอะไรอ่ะ
แล้ว มานั่งรอม้ากับปาก็เลยมีคนถามคอมเมนต์มาว่า
ว่า
ว่า
คอมเมนต์มาว่าอยากให้พี่ๆเล่าประสบการณ์ที่บริษัทหน่อยถ้าเล่าได้ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวแอบมาบอกโปเจให้โปเจมาเล่า
ประสบการณ์อะไรอ่ะ
แต่ของมุกจะเป็นฝึกงานต้องบอกงี้ก่อนมุกต้องเป็นฝึกงาน
คื อเราทำหลายบริษัทอ่ะก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องเล่ายังไงเอาบริษัท
เอา บริษัทล่าสุด
เล่าตั้งแต่ออกจากมหาลัยมาเลยแล้วกัน
ล่าสุด
โอเคตั้งแต่มหาลัยเอ้ยหรือว่าออกจากบ้านมาเลยไหม
ไป เอ้ยใจเย็นก่อน
อ๋อโอเค
เอาแค่งานพอ
ไม่เราเริ่มแต่ฝึกงานนี่ปตท.ค่ะ
ฝึกงาน
ก็สนุกดี
เสียเวลาเท่าไหร่ ในการฝึก
ฝึกงานอยู่ 2 เดือนมั้งเราติดน้ำท่วมปีนั้นอะ ปีนั้นมีน้ำท่วมใช่ปะแล้วก็คือก็ได้ฝึกประมาณ2 เดือนนั่นแหละแล้วไงต่ออะ
แล้วก็ไม่ได้ฝึกต่อเลย
ได้ฝึกแล้วไงต่ออะนึกก่อน
มันจบหลักสูตรไง
อ๋อจบหลักสูตรพอดี2 เดือน
ไปเป็นโปรแกรมเมอร์
ที่ไหน
ที่ปตท.นั่นแหละ PTT ICT ติดอย่างเดียวเลยให้เขียนเว็บซึ่งไม่ชอบเขียนเว็บ
อ๋อ เพราะไม่มีหัวศิลป์
แล้วคือแบบว่าเว็บออกมาก็คือไก่กาบ้างไก่กาสุดๆไม่รู้ว่าทำไปได้ยังไง พี่ๆเป็นไงใช่พี่ๆก็ดีแล้วก็การทำงานใน PTT ICT ก็ไม่รู้ดิอธิบายไม่ถูกอ่ะ
แล้วรู้ยัง
ไม่รู้อ่ะ <laughs> อธิบายไม่ถูกอ่ะก็ทำงานทั่วไปปะนะจบที่ PTT ICT อ่ะก็ จบปี 4ถูกไหมแล้วก็ไปเข้าทำงาน AIS
อ่าฮะ
พอเข้าทำงาน AIS อ่ะทำอยู่4 ปีตำแหน่งโปรแกรมเมอร์
นะ
เหมือนเดิมอีกแล้วมีเขียนเว็บมีอะไรอย่างงี้อีกแล้วไม่ถนัดอ่ะ ไม่ชอบหัวสิงกระจอกไม่มีให้วาดรูปถ้าวาดผู้หญิงก็คือใส่หัวใส่กระโปรงแล้วก็ใส่ขา2 อันใส่แขนแค่นั้นพอละ ไม่มีหัวสิง manager ส่งเป็นเทรนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็โอเคนะก็
เห็นได้ข่าวว่ามีรางวัลอะไรมาด้วยนี่
ที่ AIS
เขาส่งแข่งอะไรมา
Machine Learning บริษัทก็ได้ที่1
ว้าว
แต่คือเขาแข่งกันแค่ในบริษัทไง
มีอยู่กี่ทีมอ่ะหนึ่งทีม
มี1ทีมถ้วน เราเล่นจำไม่ได้อะแต่ก็ได้ที่1ประสบการณ์ระหว่าง AIS กับ PTT ICT เหมือนกันเลยการทำงานระบบการทำงานคือเหมือนกันเลย
เป็นเหมือนยังไงอ่ะแบบอธิบายสั้นๆใจความหนึ่งคำสองคำ สองคำ
คำเดียวพอ
อ่ะ
ไทยหลังจากออกจาก AIS ใช่ไหมเราอ่ะก็ไปเรียนต่ออังกฤษ
เรียนต่อ โอเคใครอยากดู part อังกฤษก็ไปดูใน part อังกฤษนะคะอ่ะเรามาฝึกงานเอ้ยทำงานต่อ
พอไปเรียนต่ออังกฤษยังไม่จบดียังไม่ได้รับใบปริญญาเลยสมัคร Agoda เลยเพราะว่าตอนนั้น
เพราะอะไร โควิดเข้า
โควิดแม่งเข้าอีกแล้ว
แล้วก็มีงานไป job fair ปะ
ไม่ไม่ไม่
ใช่ไม่ได้ไป job fair หรอ
ไม่ได้ไปก็คือสมัคร
โควิดเข้าก็เลยต้องรีบกลับเพราะว่าเรียนใกล้จบ
เออ ใช่แต่
เพราะว่าอังกฤษหนักตอนนั้นหนูวะ
ใช่
ก็เลยเขาก็เลยไล่กลับประเทศ
ไทยมันไทยยังไม่เริ่มตรวจก็เลยไม่รู้
อืม อืม
พอกลับมาก็เหมือนกันล็อกดาวน์ล็อกแม่งหมด
ก็คือนั่งเรียนอยู่ที่นี่ถูกปะ
นั่งเรียนคนอื่นแม่งนอนกูเรียนคนอื่นนั่งเรียนกูหลับ อย่างเช่นกูตื่นมาอย่างเงี้ย6
ต้องไปกักตัว
โมงเย็นตอนนั้นแม่ร้านปิด6 โมงเย็นกูหาอะไรแดกก่อนกูงงมากก็ยังไม่รู้ช่างแม่งเหอะหลังจากจบนั้นก็คือเรียนออนไลน์ใช่ป่ะจนจบเกรดยังไม่ออกนะรอไม่ไหวแล้วแต่รู้แน่ๆว่ากูผ่านแน่นอนก็เลย
จบแน่นอน
ไปสมัครงานเลยแล้วตอนนั้นคือ Agoda เปิดตำแหน่ง Data N
อืม
ซึ่ง Data N อะ เป็นตำแหน่งเอาง่ายๆคือเป็นตำแหน่งก่อนที่เราจะออกจาก AIS เว้ย
อ๋อ Data Science อ๋อไม่ใช่
ก็เลยสมัครไปก่อนได้ก็เอาได้ก็ทำ
ถ้าถามว่า Data N คืออะไรก็คือก่อน Process Data Science นะคะ ต้องมี Data N ก่อน
ช่างแม่งเหอะ Agoda เป็นไง Environment ก็คือทุกอย่างพูดง่ายๆเลยนะคำเดียวเลยฝรั่งก็เลย
คำเดียว
มันต่างกันมากอะไม่รู้ดิถ้าคนชอบทำงานแบบไทยก็ AIS ปตทโอเคทำงานแบบฝรั่งก็ Agoda แนะนำณช่วงนี้มี
โอเค
referral อยู่นะคะใครต้องการเข้า Agoda ติดต่อไม่ได้ค่ะ
แต่ว่าเมย์ไม่ค่อยตอบIGนะคะ ไปติดต่อช่องทางอื่น
เรื่องเงินเดือนแค่จะพูดว่าต่างกันเยอะไหมมาก
เข้าตัวของเมีย
มาก
สำหรับบริษัทไทยและบริษัทต่างชาติ
เออ
สรุปของมุกนะคะ มุกอะตอนนี้ปี 4 แต่ว่าฝึกงานตอนปี 3 เทอม 3 หรือเทอมซัมเมอร์ฝึกได้แค่ 2 เดือน แล้วโควิดระบาดหนักมาก ที่ตึกที่จะไปทำงานก็ระบาดมีคนติด ก็เลยต้องเป็น work from home 100%เท่านั้น
ฝึกเมื่อไหร่
เดือน 6 เดือน 7 ฝึกในตำแหน่ง Data Science ที่โคลาไลเคยทำ part เกี่ยวกับการฝึกงานให้แล้วนะคะ
ปิ้ง
ทำไม่เป็นอ่ะจริงอ่ะ
แล้วไงต่อ
นั่นแหละ ใครอยากดูก็ไปดูได้ ก็มาพูดถึงโคลาไลนะคะ โคลาไลก็เป็นบริษัทเกี่ยวกับ outsource เกี่ยวกับ Data แบบเป็น People
แล้วอุปกรณ์อะไรเงี้ย
อุปกรณ์คือไม่ได้เลยเลย
ใช้ของตัว
แล้ว
สตาร์ป่ะ
เองหมด
ใช่ คือบริษัทอื่นอะ work from home เขาต้องได้อาจจะเป็นบัตรบริษัทหรือแบบเป็นอุปกรณ์ของพนักงานใช่ไหมซึ่งไม่ได้เลยเลย
พนักงาน อืม
Data อย่างเงี้ยก็คือไม่ได้ Data จริงด้วย ฝึกแบบไม่ได้ตังค์เป็น Data ไม่ใช่ข้อมูลจริง มีข้อมูลจริงที่น้อยมาก เพราะว่าแบบเขากลัวแบบการรั่วไหล แล้วมันก็เป็น policy ของบริษัทด้วยแหละ
เอางี้ดีกว่าได้อะไรจากเขาบ้าง
ได้อะไรจากเขามั่งก็คือบริษัทไม่ได้อะไรจากเราเลย แต่เราอะได้จากเขาคือความรู้ว่าแบบว่าเราสามารถเอา
ยังไง
Data Science ที่เราเรียนมามาใช้ได้จริง
เย็ดแค่เป็นไปได้ตบมือ
เออ มีแบบ farewell หรืออะไรอย่างงี้ไหมแบบเลี้ยงส่งหรืออะไรเงี้ย
ณตอนนี้ก็ยังไม่มี
จริงๆเขาบอกว่ามีเว้ยบอกว่าเดี๋ยวหายโควิดแล้วไปเลี้ยง
เออ
อ่าแล้วตอน
โควิดหาย
ใช่
นี้เป็นไง
ตอนไหน
ตอนนี้ยังไม่หาย
กี่เดือนละ เกือบ4 เดือนแล้ววะ
โอ้ยฝึก หลังจากเสร็จอะคือ4 เดือนแล้วอะนี่เดือนอะไรอะนี่เดือน 12อะฝึกตั้งแต่เดือน
เดือน 12
7อะจบตั้งแต่เดือน 7แล้วอะเดือน 8อะเดือน 8เลย ตอนนี้4 เดือนแล้ว
4 เดือน
ยังไม่ได ยังไม่ได้อะไรเลยจากบริษัท แล้วบริษัทก็ไม่ได้อะไรจากเราเหมือนกัน
ไม่ใช่เลยนะแม้แต่เงาบริษัทก็ไม่เคยเห็นแบบ
เออ
ก็น่าสงสาร
เอ้ยแต่ว่าเขาผ่านบริษัทบ่อย โอเค part ต่อไป
ก็ของมิ้นตั้งแต่ยังเรียนไม่จบอ่ะมันมีแบบฝึกแบบ summer ฝึกงาน summer เหมือนของมุกแหละแต่ว่าเป็นแบบตอน
เหมือนของมุก ฟ้า ออกไป
มันเป็นแบบว่าฝึกเอาเงินอะไรก็ได้แบบไม่นับหน่วยกิต
ให้ฝึกอ่ะเฉย
ไม่นับหน่วยกิตเหมือนของมุกนะแต่แบบฝึกเฉยๆอ่ะ เออก็ไปฝึกที่เอเชียประกันภัยเป็นการเงิน
ๆของเจมินมันไม่ได้อยู่ในแบบว่าภาคการเรียนแบบบังคับให้ไปฝึกถูกไหม
ใช่แต่ถ้าอยากฝึกมหาลัยก็ส่งไปให้ได้
แต่ของมุกอะ แต่ ขอพูดอีกนิดนึงของมุกอะอยู่ในเกณฑ์บังคับที่ต้องฝึกและต้องมีโปรเจกต์แต่ของเจมิน
กูด้วยกูด้วยกูด้วย
เออ
อันนี้ไม่บังคับเพราะว่าเรียนมหาลัยเอกชนซึ่งมหาลัยก็คือ มีคลิปอธิบายอยู่ไปดูได้ <laughs> ว่าอยู่มหาลัยไหนในเจ้ากรรมนายเวรฝึกได้2 เดือนอ่ะมันก็คือบริษัทแบบไทยจ๋าอะไรเงี้ยก็คือการเงินรับจ่ายก็แบบเป็นปกติแบบ
บอกได้ไหมบริษัท
วิริยะประกันภัย
เอ้ยตอนแรกมึงพูดเอเชีย
เป็น
เอเชียมุก
เว้ย
จริงเหรอ
ก็ว่าเออ
เออ
ไทยไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ซึ่งมันก็แบบเป็นฝึกสาขาทั้งสาขามีเราคนเดียวที่เคยเป็นแบบเด็กฝึกงานมาเพราะว่าใช้แบบว่าช่วงเวลาว่างให้เป็นประโยชน์อะไรเงี้ยเข้าไปฝึกพอจบก็กลับไปเรียนต่อใช่ปะหลังจากเรียนต่อเนี่ยในปี4เทอม2อ่ะเราเหลืออยู่แค่2ตัว2ตัวเนี่ยเรียนแค่วันเสาร์วันเดียวความหมายคือเราจะว่างทั้งหมด6วันก็คือจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็อาทิตย์ด้วย
ก็เลยหาทำ
มันฝึกงานบ่อยมากเลยนะ
เสร็จปุ๊บ
ก็เลยไปหาทำไง
ไปหาทำถามว่าฝึกไหมไม่ได้ฝึกแต่เป็น
หาท
พาร์ทไทม์ที่บริษัทดังแห่งหนึ่งก็คือ AIS
เหมือนเจมินปะ กูว่าเรื่องจำได้
AIS แต่ว่าเป็นสาขา
ำอยู่สาขาเออ
ใช่ทำงานสาขาเป็นเหมือนเซลล์อะพนักงานขายได้วันละ500นะจันทร์ถึงศุกร์
แต่
แต่
ไปถึงเซ็นทรัลเวิลด์นะ
ไปถึงเซ็นทรัลเวิลด์ใช่
บ้านอยู่ไหน
สวนสยาม
สยาม
สวนสยาม
เฮ้ยแต่ว่าราคาเรือก็ถูก
ค่าเรือตอนนั้น18 บาทมั้ง
18
ต้องบอกว่าบ้านเราเนี่ยเดินทางสะดวกด้วยเรือ
ดีเอาดีเดินทางสะดวก
ไม่มี BTS ไม่มีใต้ดินแต่มีเรือ
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
แล้วก็แบบว่าไปฝึกอยู่เกือบ3 เดือนมั้ง
อย่าเริ่มฝึกบอกว่าทำ
ไปทำงานพาร์ทไทม์อยู่3
ฝึกงาน
เดือนเข้าเวลาตามห้างก็คือ 10 โมงถึง 1 ทุ่มก็พอจบวันนั้นเรามาทำเรื่องจบอะไรเสร็จสรรพใช่ปะออกจากที่นั่นมาครบระยะเวลา3 เดือนแล้วก็ไปทำงานต่ออีกที่หนึ่งได้ที่เอเชียประกันภัย เป็นคล้ายๆกับวิริยะประกันภัยแหละการเงินจ่ายลักษณะบริษัทที่พูดมา3บริษัทเนี้ยก็จะไทยแบบไทยจ๋าเลย
แต่ใครอยากรู้เกี่ยวกับว่าการเงินจ่ายคืออะไรก็ไปดู part
ใช่ เดี๋ยวไปดู part ได้เราจะอธิบายเพิ่มไม่เคยอธิบายเรื่องการเงิน
ติง
ไม่แต่ว่าเราเคยบอกนิดนึง
จ่าย จ๋า ที่เป็น Data Science กับ Finance ใช่ปะ
ใช่
ใน part นั้นมีจบจากเอเชียประกันภัยอย่าเรียกว่าจบเลย ลาออกดีกว่าไม่ถูกใจอะไรเงี้ยมันเป็นแบบบริษัทค่อนข้างไทย
แล้วก็เงินเดือนน้อย
แล้วเงินเดือนน้อยแล้วก็แบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อ่ะ 13,000
อันนี้บอกเงินเดือนได้ไหมไม่
แบบเริ่มจากเงินเดือน13,000 เออ13,000 13,500อะประมาณเนี้ยเออประมาณเนี้ยไม่เกินนี้หรอก แล้วก็แบบว่าพี่ๆก็เชียร์คือเข้าไปอยู่ได้แค่3 เดือนนะแล้วก็แบบเออพูดตรงๆเลยว่าประสาทแดกทุกวันคือเราพูดถึงเขาได้เพราะเขาเจ๊งไปแล้ว
อ๋อโอเค
เออบริษัทประกันชื่อดังที่เพิ่งเจ๊งมานี่แหละ
ก็คือเราออกปุ๊บเจ๊งเลย
จริง ๆ มันแผ่นดินควรจะสูงขึ้นแต่แบบพอเราออกปุ๊บเจ๊งเลย เออ เราก็เลยแบบโอเคเราออกแบบไม่ที่รับสมัครเลยนะ เพราะว่าเราโมโหกูออกกูไม่สนใจอะไรอย่างงี้
แล้วก็มาช่วยมาปะ
แล้วก็มานั่งโง่ๆอยู่แป๊บหนึ่งก็หาบริษัทใหม่ได้
ตอนนั้น
ตอนนี้บริษัทเขายังอยู่ แต่ว่าใช้ชื่อเก่าชื่ออะไรนะจำชื่อบริษัทไม่ได้นะปัจจุบันชื่อ B52 เผื่อเพื่อนๆดูอยู่
สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆเราสวัสดี
ก็ เป็นบริษัทที่เราก็ทำการเงินจ่ายเหมือนเช่นเคย
รับจ่าย
แต่ว่าบริษัทนี้จะโชกโชนหน่อยเพราะว่าอยู่นานประมาณปีครึ่งเกือบ2 ปีคนอื่นจะแบบ
ก็
มาอีกแล้ว
เฮ้ย
เดินทาง
เครื่องบินมา
เฮ้ยปีครึ่งนานตรงไหนวะอะไรอย่างเงี้ยอ๋อนานนะสำหรับนี่มา
อยู่3 เดือนออก3 เดือนออก
อ๋อเลยเดือนสองสามเดือนออกสองสามเดือนออกอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มจากอยู่แถวรามคำแหง ซึ่งสภาพองค์กรไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีอ่ะ มันเคยขึ้นไปถึง100 คนแล้วมันก็ลงมาจนตอนเราจะออกอะไร20 คน เออ แล้วแบบว่าก็ได้ประสบการณ์เยอะดีนะแล้วพี่ๆที่แบบอยู่ในเนี้ย คือใจเย็นแบบสอนเราคือเราเป็นน้องเล็กอะคือไม่เคยด่าเราเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าด่าไม่ได้เราสู้ แล้วก็แบบว่าออกเพราะว่าแบบเราเริ่มเบื่อ
ใช่
เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าเขาเคยอยู่ที่รามคำแหง แล้วเขาย้ายไปแถวแถวตึกเกสรอะ
ก็คือแถวเซ็นทรัลเวิลด์นั่นแหละ
ชื่อตึกอะไรไม่รู้ข้างๆเกสร
แถวเซ็นทรัลเวิลด์นั่นแหละ
รู้สึกว่าเราเหนื่อยเดินทางเข้างานแบบ8:30แล้วดูดิ8:30ไปถึงเซ็นทรัลเวิลด์คือแบบ
แต่มันจะย้อนแย้งกับไอเซ็นทรัลเวิลด์นั้นเหตุผลคืออะไรเงินเดือนอีกละ
เออ ใช่ พอเราย้ายเข้าไปอ่ะเงินเดือนมันแบบนิดเดียวอ่ะ คือไม่ได้เยอะมากอ่ะ
และค่า
ค่าเดินทางค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยมันสูงมากแล้ว
ครองชีพอีก สูงขึ้น
มันบั่นทอนชีวิตนิดนึง <laughs> รู้สึกว่าอยู่ที่นั่นได้ประมาณเดือนหรือ2 เดือนอ่ะ ก็ออกเดือนหรือ2 เดือนที่ย้ายตึกไปนะ ไม่ใช่แบบว่าอะไรอายุทำงาน ออกเพราะว่าอะไร เพราะว่าได้ที่ทำงานอีกหนึ่งที่ก็คือที่ปัจจุบัน
ไม่แต่ว่าเจ๊ก่อนนั้นน่ะเจ๊มีเข้าไปวันหนึ่งแล้วเจ๊ก็แบบว่าเขาให้ไปเป็นเซลล์วะ
เออให้ไปเป็น
เจ๊ก็เลยออกเลยวันนั้นอะ
ให้เป็น คนขายประกัน
อ๋อเออไม่ใช่ดิ
ก่อน
เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ เอ้ย ที่ใหม่อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตัดออก เอาใหม่สามสี่ ก็คือที่ล่าสุดอ่ะ คือเรายังไม่ได้ที่ทำงานเลย แต่เราออก เพราะว่าเราอ่ะท้อแท้ใจ แล้วคราวเนี้ย
ต่อก็มานั่งมาช่วยมาด้วย
มันไม่ได้ช่วยหมา
อ๋อ
มันเป็นช่วงจังหวะที่แบบว่า เฮ้ย หรือเราควรไปหาภาษาเพื่อเรียนรู้อะไรเงี้ย เพราะว่าแบบเป็นคนเกลียดภาษาอังกฤษมาก มากถึงมากที่สุด แต่ว่าไม่ได้แบบว่าไม่เอาอะไรขนาดนั้นนะ
แต่ใครอยากรู้ part ภาษาอังกฤษก็สามารถดูได้ในช่องนั้นนะคะ
จริง
เสร็จปุ๊บเราไปเรียนอยู่ที่ข้าวสารประมาณ3
ว้าว
ถึง 4 เดือน
ก็เลยดูว่าร้านเหล้าร้านไหนดีบ้าง
เอ๊ะ เรียนที่ข้าวสารเรียนอะไร เดี๋ยวเราทำ part แยกให้ว่าพวกเราสามคนเนี่ยเรียนภาษาอังกฤษยังไงอะไรยังไงกันมาบ้าง ถามว่าตอนนี้แข็งไหมไม่ได้แข็ง แต่
ลิ้นเนี่ยแข็งมากเลย
หนาวหนาว
ทำให้แบบว่าเราไม่เกลียดภาษาอังกฤษแล้วแบบว่ากล้าพูดกับฝรั่งอะไรเงี้ย
พูดได้
คือพอ you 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 you
พูดได้ยังไง
เท่านี้
you eat eat
thank you thank you okay yes no
หิวหิวอะไร เงี้ย ก็แบบว่าเออ ก็เอาชีวิตรอดได้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าให้คุยแบบจริงจังอะไรเงี้ย ก็ไม่ค่อยได้ ก็ไปอยู่นั่นน่ะประมาณ3เดือนคือกินนอนอยู่นั่นเลยนะกลับบ้านเฉพาะเสาร์อาทิตย์เพื่อมาซักเสื้อผ้าแล้วกลับไปใหม่ loop เวลาก็คือไง ตื่นมา10โมง10โมงเป็นคลาสเรียนเหมือนเรียนกับฝรั่งห้องเรียนในประถมอะมานั่งอ่านแล้วก็สอบอาจจะผ่านไปแต่ละบทบทฉีกข้อสอบเป็นชุดๆไปทำประมาณ30-40ชุด แล้วก็มีคัดลายมือ
ต่อหนึ่งบท
จากแค่2เดือน แต่เป็นสิทธิพิเศษเพราะว่าไม่รู้จะไปไหน ก็เลยเรียนต่อเป็น3เดือน ซึ่งเขาไม่เก็บค่าใช้จ่ายเพิ่ม
เขารู้ไหมเนี่ย
รู้ เออ มันเป็นรุ่นที่แบบว่าเขาไม่รับเด็กต่อทำให้เราอ่ะช่วยอยู่ดูแลบ้านและดูแลน้องๆที่เพิ่งเข้ามาเสร็จล่าสุด loop ก็คือ10โมงตื่นมาเรียน เรียนถึงบ่าย2แล้วก็คัดลายมือถึงประมาณ4 ถึง 5โมงพอ5โมงปุ๊บออกไปริมถนนเชิงว่าข้าวสารมันจะอยู่ฝั่งที่พักอ่ะแล้วนั่งคุยกับฝรั่งจนถึงประมาณ3ทุ่มฝรั่งคนไหนก็ได้ดิวให้พาไปร้านเหล้า เราก็ต้องไปหลังจาก3ทุ่มเสร็จก็ประมาณร้านเหล้าปิดอ่ะตี 2ตี 3ค่อยกลับบ้านมานอน
อันนี้เมย์กับมุกก็เรียนนะแต่เมย์อ่ะไม่ได้แบบมิ้นท์นะเมย์คือ
เราเรียนที่ตรง
เรียนที่อาคาร
ที่อิมพีเรีย
โลตัส
บิ๊กซี
นที่บิ๊กซีลาดพร้าวแล้วก็พอจบหลักสูตรอ่ะเราถึงไปเข้าสารเพื่อไปคุย
บิ๊กซีลาดพร้าว
แต่ผมไม่ได้ไป
เออแต่กูไป
ใช่ แต่ว่าหลักสูตรเนี้ยมันจะเป็นหลักสูตรที่แบบไม่ค่อยเจอฝรั่งมาก เจอก็คือต้องขวนขวายไปที่
เจอ อาจารย์ไม่อาจารย์ด้วยของมุกพวกมุกมีอาจารย์ฝรั่ง
จะต้องไปข้าวสารเออ นั่นแหละแต่ส่วนของมิ้นท์อะเจอฝรั่งจริงๆเลย แล้วก็พาไปเมาอะไรเงี้ย คุณเชื่อไหมว่าการที่แอลกอฮอล์เข้าปากแล้วอะ
ลิ้นยืด
มันจะ ทำให้พูดภาษาอังกฤษแบบคล่องมากเลยนะ มาจากไหนไม่รู้คือแบบว่าเพื่อนอัดคลิปไว้ให้ดูคือทุกคนเป็นหมดเป็นหมดทุกคนพอแอลกอฮอล์ลงคอปุ๊บมาเลยไหลลื่นจบไปภาษาอังกฤษ พอเสร็จภาษาอังกฤษปุ๊บใช่ปะก็กลับมาอยู่บ้านได้เกือบเกือบเดือน ก็สมัครได้ที่ณปัจจุบัน ถ้าถามว่าณปัจจุบันที่ทำงานกับ3-4บริษัทที่เล่ามาเนี่ยมันต่างกันยังไง ต่างกันมากใช้เป็นคำย่อเลยไอ้บริษัทที่ทำมาก็คือไทยเลยไทยจ๋าเลย ส่วนบริษัทณปัจจุบันของต่างชาติ โดยส่วนใหญ่อะเขาจะใช้การสนทนาเป็นภาษาอังกฤษส่งอีเมล บางทีก็แชทอะไรเงี้ย แต่ของเรายังเป็นแบบ 50-50 อยู่ ถามว่าการทำงานยังไง ถ้าเทียบกับการเงินจ่ายที่เคยทำมาคือในเนี้ยแทบจะไม่มีเลย เราเป็นเน้นการเงินที่ทำ Data แล้วก็แบบว่าอ่ะพวกมึงมองของกินแหละหันมาก่อน ถามว่าโอเคไหมสนุกนะ สนุกมากคือมีอะไรให้challenge ตลอด ด้วยความที่เขาเป็นบริษัทต่างชาติอะทุกอย่างต้องแบบมี KPI วัดได้ ไม่ใช่ทำเช้าชามเย็นชามเนี่ย
KPI คืออะไรไม่เข้าใจ
เออจริง
มันคืออะไรอะ
ตัวชี้วัด
เกลียดมากเลยเวลาคนบอกว่ามึงอะทำงานเช้าชามเย็นชาม
ชื่อเต็มชื่ออะไร
กูโคตรเกลียดเลย
ไม่มีนะจ๊ะ
T
ในความบริษัทฝรั่งไม่มีนะจ๊ะ
ค่ะ T
กูอะไม่เคยทำงานเช้าชามเย็นชามกู
เพราะว่า ทำเช้า
R
ทำเช้าชามเย็นสองชาม
ชามเย็นสองชาม
T อะไรสักอย่าง
<laughs> ก็เลยทำให้ตอนเนี้ยเราก็ยังอยู่ที่นี่ ตอนนี้อายุงานเราน่าจะ2 ปีกว่าแล้วอะ
บอกได้ไหมคนเป็นยังไง
เฮ้ยคนโอเค
เฮ้ย เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องคน
โอเคเลย เราคัดเป็นแบบว่าบริษัทไทยกับบริษัทฝรั่งคนต่างกันยังไง
โอเค โอเค
โอ้ต่างเลย
เจนต่างกันยังไง
ไม่ เราไป part ต่อไปดีกว่า ไป part ต่อไปนะคะ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้พอเพราะคลิปยาวมาก เดี๋ยวจะเป็นยังไงว่าบริษัทไทยกับบริษัทต่างชาติเป็นยังไง ไปทำคลิปต่อไปค่ะ โอเค
โอเค
งั้นก็วันนี้นะคะ กดไลค์
กด subscribe
กดกระดิ่ง
มีอะไรก็คอมเมนต์มานะคะเดี๋ยวจะมาช่วยกันตอบ
มีคอมเมนต์มานะทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย